สวัสดีค่ะ จินจงจินจึงสุระนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งกับ อี พี ที่จินขอเป็นตัวแทนนะคะของ Matara มาช่วยนำเสนอ การเลือกของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าคนที่เรารักนะคะ หรือว่าคนสำคัญของเราภายใต้งบประมาณที่เรามีอยู่ในใจนะคะ อย่างแรกคำถามแรกเลย ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหมื่น น้องช่วยเลือกหน่อยว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวน้องแอดมินเขาก็จะตอบมานะคะ วันนี้ก็จะมีต่ำกว่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นะคะ แล้วก็ สามหมื่น ขึ้นไป โดยของประเภทแรกที่เลือกง่ายที่สุดคือต่างหูค่ะ เพราะว่าต่างหูเนี่ยมันไม่มีเรื่องไซส์นะ แล้วก็เราสามารถดูได้เลยว่าคนที่เราจะซื้อให้หรือตัวเราเองเนี่ยมีการเจาะหูหรือเปล่า ถ้าเจาะหูก็คือเลือกง่ายเลย วันนี้ขอแบ่งเป็นสอง นอกจากงบประมาณแล้ว จึงขอแบ่งเป็นสอง character คือผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีหลายมิตินะคะ มิติแรกที่ต้องมีเลย อาจจะเป็นแนวแบบสาวหวาน ก็คือจะเป็น part นี้ทั้งหมดนะคะ คือสาวหวานเนี่ยจึงคิดว่าเป็นอะไรที่แบบเพิ่มความแบบหวานฟรุ้งฟริ้งให้กับให้กับคนที่เราซื้อให้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีห้อยหรือว่ามุกที่เป็นทรง drop เข้าไปร่วมด้วยนะคะ อย่างต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นตัว signature รุ่นนี้ขายดีมาก เพราะว่าตัวนี้ข้อดีคือสามารถใส่ได้สองแบบ คือถอดตุ้งติ้งตรงนี้ออกได้ แล้วก็ใส่เป็นติดหูอย่างเดียวก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอยู่ใน budget ที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท กับอีกประเภทหนึ่งก็คือ character คือ คนที่ได้รับเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวมั่น ทะมัดทะแมง ใส่ไปทำงาน ใส่ได้ทุกวัน ประมาณนี้ ไม่ไม่แนะนำไม่ได้เลย คือต่างหูติดหู เป็นต่างหูไข่มุก สตัดติดหูไข่มุกแท้อย่างนี้ ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็เลือกเป็นสีขาวธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นอย่างที่แบบนี้คือไล่ไซส์ไปราคา สามพันแปดร้อยห้าสิบ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ก็จะอยู่ใน budget ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะใส่ในกล่องแบบนี้ อ่ะ มาต่อ budget ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นะคะ ตัวนี้ก็แบ่งเป็นสาวหวานกับสาวมั่นใจทำงาน ถ้าสาวหวานหน่อยก็อาจจะต้องมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ มีการใส่มุก เรียง setting มีการฝัง คือตอนยิ่งมีงานฝังมากเท่าไหร่ค่ะ ราคาจะหรือต้นทุนจะมีแบบสูงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าต้องมีช่างฝีมือเข้าไปร่วมด้วยนะคะ ส่วนสาวมั่นใจทำงานเนี่ย รุ่นที่ขายดีสุดๆ นี่ขอกระซิบนะคะ รุ่น Signature เอ็กซ์ โอ รุ่นนี้จะไม่ว่าจะเป็นมีงานฝังหรือไม่มีงานฝังตัวเนี้ยขายดีมาก เพราะว่าใส่ติดหูใส่ง่ายนะคะ ต่อไปถ้าเกิดบอกว่าเรามี budget เนี่ยเกิน สามหมื่น บาทเป็นต้นไป แล้วก็ให้ในวันสำคัญ ดังนั้นสิ่งที่จินกำลังจะบอกคือ คอลเลกชันที่จะนำเสนอเนี่ยจะเป็น วัตวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นทองแท้นะคะ จะมีสองคอลเลกชันที่จะแนะนำนะคะ จะเป็น Matara ทั้งตัว Fine Jewelry และตัว High Jewelry นะคะ Fine Jewelry คือจะเป็นเพชรแท้ทั้งหมด คอลเลกชันเนี่ยผ่านการเดินทางของ Inspiration มาแต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละประเทศที่เราเดินทางไปนะคะ อย่างตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็น art ในช่วงโควิดนะคะ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในโมเดลที่ใส่ง่าย แล้วก็มินิมอลแต่ในขณะเดียวกันมีความเก๋ ซึ่งตัวนี้อยู่พรมแดงด้วยนะ มีแบบมีเซเลบริตี้ใส่งานพรมแดงที่คานส์ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ที่แนะนำคือจะเป็นเหมาะสำหรับสาวหวานเนี่ยจะแนะนำตัว Matara High Jewelry รุ่น Signature รุ่นนี้ เพราะนอกจากจะตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทอง Rose Gold สิบแปด เค แล้ว ตัวที่ฝังเข้าไปเนี่ยเป็น Mother of Pearl ซึ่งก็จะเหมาะกับคนที่แบบต้องการการ customize ด้วยในหรือว่าใส่เรื่องราวเข้าไปได้อีก เพราะว่าตัว Mother of Pearl เนี่ยเราสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าอยากใส่เป็นสีขาว สีชมพู หรือว่าสีดำแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นเป็น customize ทั้งหมดเลย personalize ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พูดไม่ได้เลยถ้า budget เกิน สามหมื่น ก็คือเป็นไข่มุกที่เป็นแหล่งมาจากน้ำเค็ม South Sea ตัวนี้ก็มาจากออสเตรเลียนะคะ เม็ดใหญ่พิเศษ หรือตัวที่จินกำลังใส่อยู่แบบเนี้ยคือเกิน สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ก้านเนี่ย แล้วก็แป้นเนี่ยเป็นทองคำแท้นะคะ วันนี้จินว่าทุกคนอาจจะได้ไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าถ้าเกิดจะเลือกของขวัญต่างหูตามงบประมาณให้กับคนสำคัญของเรารวมถึงตัวเราเองด้วย ก็มีหลักเกณฑ์ง่ายๆประมาณนี้ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ